เตือนภัยเนาะ
ครับ
ที่ท่านนายกก็คือแบบเฮียบเลยอะเรื่อง เอส เอ็มเอส
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการพูดกันตัวแทนของโอเปอเรเตอร์หรือว่าผู้ประกอบการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจะบอกว่าโอเคตอนนี้เรายังไม่มี cell broadcast ที่มันสามารถยิงตรงไปโทรศัพท์ได้เลยเราใช้ เอส เอ็ม เอส หรือว่าพยายามจะทำเป็น virtual cell broadcast ไปก่อนแต่ผู้ประกอบการโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า เอส เอ็ม เอส มันไม่ใช่เส้นทางหลักนะไม่ใช่ช่องทางหลักในการแจ้งเตือนภัยพิบัติหลายคนพูดถึงโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย หรือว่านี่ค่ะ
ทีวีพ
ทีวีพูค่ะ
ู เออทำไมไม่พูไปเลย
ท่านผู้ชม
ใช่ไหม เมื่อวานนี้เห็นพี่องค์บอก มันประสานงาน
ภาษายากหลายขั้นตอนใช่ก็อย่างที่ตูนบอกอะว่าว่าวันนั้นนะตูนอยู่ในสถานการณ์มอนิเตอร์ตลอดใช่ปะคะหน่วยงานแรกที่พูดเลยแล้วก็เป็นหน่วยงานหลักที่เราอยากจะฟังในเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็คืออุตุสิ่งที่อุตุทำก็คือไลฟ์ซึ่งไลฟ์ก็สัญญาณแบบรอบแรกก็สัญญาณไม่ดีฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยท่านก็ขึ้นไลฟ์ใหม่อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออนั่นสิเนาะทำไมอุตุไม่ออกทีวีพูไปเลยใช่ปะคะ
อืม ใช่
นะมันจะลดความแตกตื่นได้มากเลยนะถ้าอุตุออกในเวลานั้นนะคะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีการปรับแล้วค่ะกสทช.ปรับเรื่องโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยการปรับขั้นตอนให้โทรทัศน์ต่างๆต้องเกี่ยวสัญญาณสดทันทีในกรณีฉุกเฉินเขาจะใช้เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะ
ครับ
ว่าถ้าเขาขึ้นเพจคำนี้ต้องเกี่ยวทันทีแต่ถ้าขึ้นเพจเป็นอีกคำนึงเอออันนี้ไม่ได้ฉุกเฉินมากยังไม่ต้องเกี่ยวก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลค่ะบอกว่าเอ่อเมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมกันแล้วก็มีการขอให้กสทช.คือการประชุมก็เข้าใจว่าการประชุมวงท่านนายกนั่นแหละ
ครับ
แล้วกสทช.มาเองเนาะท่านประธานกสทช.ก็มาก็มีการขอให้กสทช.กำหนดแนวทางไปเลยว่าจะใช้ทีวีพูหรือโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยกรณีภัยพิบัติฉุกเฉินเนี่ยเหมือนบางสถานีโทรทัศน์บางสถานีวิทยุเนี่ยก็ยังไม่ทราบแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนก็เลยอาจจะไม่ได้ตัดสัญญาณเข้าประกาศเวลามันฉุกเฉินเร่งด่วนก็เลยล่าสุดค่ะประกาศออกมาแล้วนะคะเอ่อทางเลรักษาราชการแทนเลขาธิการกสทช.คุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลค่ะบอกว่าปรับแนวทางเป็นอย่างนี้เวลาเกิดภัยพิบัติรุนแรงฉุกเฉินเร่งด่วนทันทีทุกสถานีโทรทัศน์ต้องต้องเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวสัญญาณถ่ายทอดจากสถานีแม่ข่ายโดยให้ดูคำนี้นะคะจะขึ้นคำว่าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนี่แหละอันเนี้ย
ให้ดู อืม ถ้าขึ้นมา
ถ้าขึ้นอันนี้อาตุลพูดตรงๆเลยโทรทัศน์แม่ข่ายเขาจะเป็นช่องรัฐอย่างเช่นช่องสิบเอ็ด เอ็นบี
ใช่
ที
ถ้าเขาขึ้นมา
สมมติตุลกับพี่ไก่นั่งจัดรายการอยู่อย่างเงี้ย
ปุ๊บ
แล้วห้อง control room เขาเห็นเฮ้ย เอ็น บี ที ขึ้นสไลด์นี้แล้วขึ้นทรทเราต้องเกี่ยวทันทีแปลว่าถ้าขึ้นอันนี้แปลว่าฉุกเฉินเร่งด่วนนะคะ ลำดับที่สองรองลงมา กรณีเหตุภัยพิบัติอื่นใดเมื่อระดับความรุนแรงลดลง จะมีการแถลงการโดยท่านนายก เขาจะขึ้นอันนี้ แถลงการนายกรัฐมนตรี อันนี้อาจจะไม่ได้ต้องเกี่ยวสัญญาณทันที จะมีการแจ้งล่วงหน้าให้สถานีต่างๆ ทราบก่อนไม่น้อยกว่า สิบถึงสิบห้า นาที เพราะว่าถ้าเมื่อมีแถลงการท่านนายกแปลว่ามันอาจจะลดระดับความรุนแรงลงละ
อืม
แต่ยกเว้นถ้าท่านนายกต้องแถลงด่วน จะต้องตัดทันทีเหมือนกันนะคะ
อืม
และลำดับที่สามก็คือระดับรองลงไปอีกค่ะ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์หรือความคืบหน้าในการดำเนินการ อาจจะเป็นรองนายกมาแถลง รัฐมนตรีมาแถลง หรือว่าหน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่นณเวลานี้ท่านผู้ชมจะเห็นมีอธิบดีปภมาแถลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะมีการขึ้นเพจหน้าจอว่าแถลงการจากสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักนายกนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือเขาไม่ได้บังคับว่าต้องเกี่ยวแล้ว ก็ให้เราพิจารณาความเหมาะสมในการนำไปออกอากาศ อาจจะเป็นออกอากาศในช่วงข่าวหรือยังไงแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยเวลามีแบบนี้ช่องสามเราก็ทำเราก็ดึงมาเอามาใช้ในช่วงข่าวหรือว่าในช่วงออกอากาศอะไรก็ว่าไปนะคะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะมีการปรับละ เพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนั้นมันก็ ก็ชุลมุนอะ เออก็ชุลมุนจริง เอางี้ ท่านนายกแถลงภูเก็ตอะ เอ็น บี ที ยังตัดไม่ทันเลย อย่าว่าแต่ช่องอื่น อันนี้พูดจริงๆ ตูนก็ดูอยู่ เอ็น บี ที ท่านนายกพูดไปพักหนึ่งแล้วอะ เอ็น บี ที ค่อยตัด มัน มันแนวปฏิบัติมันยังงงๆกันอยู่อะ
เนาะ
อืม
แต่ออกมาเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ให้เกี่ยว
ใช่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 
เราก็ต้องคอยมอนิเตอร์
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเห็นปุ๊บเกี่ยวเลย
ใช่